เราทำอะไรเนี่ย ถ้าเราทำ ด้วยสติ เราทำอะไรด้วยใจชอบใจรัก มันก็เป็นธรรม เราทำอะไรด้วยใจที่เมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่น มันก็เป็นธรรม เราทำอาหาร ทำเกษตรปลูกผลไม้ ก็เป็นธรรม เราทำโฮมสเตย์อยากให้คนที่มาพักมีความสุข ก็เป็นธรรม แม้กระทั่งเราทำงานศิลปะ เราทำด้วยใจรักทำด้วยฉันทะก็เป็นธรรม หรือว่าเราทำจิตอาสา อันนี้ก็เป็นธรรม สิ่งที่เราทำเนี่ยจะเป็น งานอาชีพ นะเป็นสัมมาชีวะ หรือว่าเป็นการทำเพื่อช่วยเหลือสังคม เป็นธรรมได้ทั้งนั้น พูดง่ายคือว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์ตน ประโยชน์ตนก็คือว่ามีความสุข มีสติมีสมาธิจิตใจชื่นบาน รู้สึกชีวิตมีคุณค่า นี่เรียกว่า เราได้ทำสิ่งที่เป็นธรรม และงานบางอย่างเนี่ยทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นประโยชน์ต่อโลกเป็นประโยชน์ต่อธรรมชาติ เป็นประโยชน์ต่อสิงสารสัตว์ งั้นถ้าหากว่าเอาธรรมใส่ลงไปเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์ตนและเกิดประโยชน์ท่าน มันก็เป็นธรรมทั้งนั้น
ถ้าบอกว่าเราคนละ ภาษา หรือว่าวิถีวัฒนธรรมที่อาจจะต่างกันบ้างเนี้ย ทุกคนก็คงมองภาพว่ามันต่างกันนะคะ โดยที่ ไม่ได้มาลงรายละเอียดว่า ความต่างเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรเหมือนกันไหมนะ ซึ่งเวลาที่เรามองอะไรเผินๆแบบต่างแล้วอ่ะมันก็ง่ายต่อการที่จะทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นอื่นหรือเขาไม่ใช่ของเรา
จริงๆเราทำขึ้นมาแบบ เล็กๆตามขนาดของสถานที่แล้วก็ โอกาสหรือเวลาที่มันพอจะอำนวยให้เราได้ โดยเนื้อหาที่เราทำตรงนี้มันไม่ได้มีโทษกับใครอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกชาติทุกภาษา เชื่อมเข้าหากันได้ เป็นปีที่ 11 แล้วนะที่ก่อตั้งขึ้นมาตรงนี้ จากการที่หลายๆคนหลายๆกลุ่มจากหลายๆหน่วยงานมาเห็น ก็ ผมว่าในแววตาของคนเหล่านั้น ก็น่าจะเห็นแบบนี้ว่านี่คือดอกไม้ดอกหนึ่ง
ตุมต้นไต
ครับ
แปลว่าอะไรคะ
ตุมต้นไตแปลว่าศูนย์รวมแบบแผนเพื่อการพัฒนา วัฒนธรรมไตหรือมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าวาน วานก็มาจากคำว่าบวร
ค่ะ
ก็คือบ้านวัดโรงเรียน เมื่อทุกคนเข้ามาตรงนี้ ให้มีความรู้สึกว่า เหมือนเราอยู่ที่บ้านเราอะ
อืม
มันอบอุ่น
ค่ะค่ะ
นี่คือบ้านของเราอยู่กับมนุษย์ที่มีธรรมร่วมกัน
ดูแล้วน่าจะมีกิจกรรมเยอะเลยนะคะ
ต้องมีกิจกรรมที่มันเป็นตัวเชื่อม ก็มีผม ที่ยืนหลัก
ตา ทานะ ปา ปา มะ
คุณครูอีกท่านหนึ่งที่มาช่วยผมสอนเรื่องภาษาไทยภาษาอังกฤษชื่อคุณครูสายแรงเมืองดี
เร็วไปหน่อยนึงเพราะจังหวะมันลงไม่พร้อมคล้อง
ครูอีกท่านหนึ่งที่สอนเรื่องดนตรีเนี่ยชื่อคุณทวีศักดิ์หน่อคำ
ค่ะ กิจกรรมที่โดดเด่นอย่างหนึ่งที่รู้มาเนี่ยเป็นเรื่องของดนตรี
เพราะดนตรีคือภาษาสากล
ค่ะ
ที่นี่มีคนทุกชาติทุกภาษาเรายินดีต้อนรับ
ต้องลงซ้ายก่อน โอเคขึ้นมา เรื่อยๆ
เดิมเลยก็คือมีนิสิตปริญญาโทของสาขาวิชาคนหนึ่งอะค่ะเขาสนใจดนตรีไทยใหญ่เขาก็มาเจอพื้นที่ที่นี่แล้วเขาก็มาเก็บข้อมูลการวิจัยที่นี่เหมือนเป็นการเปิดพื้นที่จากข้อมูลการวิจัยอันนั้นให้น้องๆได้มาเรียนต่อเนื่องน่าจะประมาณสัก5 ปีได้ละค่ะ ก็ใช้พื้นที่นี้ในการลงภาคสนามในการทำความเข้าใจเรื่องของดนตรีชาติพันธุ์ไทย แล้วก็ใช้ดนตรีเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจในสิ่งอื่นๆด้วย ในฐานะที่เป็นเครือญาติเดียวกันเนี่ยค่ะ
ผมว่าเป็นการได้ช่วยกันอนุรักษ์และสืบทอดนะ ตรงนี้ผมว่าคนที่สนใจ อาจจะยัง พอมีแต่ว่าเขายังไม่ทราบเรื่องสถานที่ว่าอยู่ตรงนี้นะตำแหน่งนี้นะอะไรเงี้ย ได้ประโยชน์มากๆครับที่นี่
ลาซอนซอนลา
เอาใหม่
อย่าเคาะเกิน
ทีลาซอนซอน
ลา
ลาลา
ลาครั้งเดียว
ลาตรงไหมครู
<laughs> เร เรโดโดทีลาซอนซอน
เย้ ความสุขของคนสอนเนี่ย คืออะไรอะคะเวลาที่สอน คนที่เรียนรู้ยากๆแบบนี้ <laughs> ยังมีความสุขอยู่ไหมคะ
มัน มีความสุขมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงที่ว่ามันทำให้ครูคนสอนเนี่ย ได้รู้ พื้นฐานของคนหลายๆคนอ่ะมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ เหมือนได้เรียนรู้จักคน
ใช่ มันมีความสุขนะไม่ใช่มีความทุกข์นะ ถึงแม้จะสอนยากแค่ไหนก็มีความสุขนะ
ทำไมอะคะ
เพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบไง
เอาละค่ะหนูจะตั้งใจเรียน <laughs> เย้ ศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้คน มีเมตตากรุณา โอบอ้อมอารีให้ความช่วยเหลือให้สิ่งดีๆกับผู้อื่นอยู่เสมอค่ะเจตนารมณ์เพื่อการดีต่อคนสังคมโลกเนี่ยอันนี้คือหลักการของศาสนาพุทธ ดังนั้น คนไทยและกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ก็นับถือศาสนาเดียวกัน ที่นี่เรามีดนตรี เรามีการล้อมวงคุยเรามีบทสนทนาที่ รับรู้ได้เลยว่า ใจของเรากับใจของเขาอ่ะมันเชื่อมกันได้ แม้ว่าเราจะต่างที่มา แม้ว่าเราจะบอกว่าคนละกลุ่มชาติพันธุ์ก็ตามอะค่ะแต่พอเราได้อยู่ด้วยกันได้นั่งข้างกัน หรือนั่งตรงข้ามกันแล้ว หัวใจข้างซ้ายมันอยู่ตรงกันแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ
มาสุงค้าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ในวันที่ 5 พฤศจิกาเป็นงานบุญกฐินนะครับก็มีศิลปวัฒนธรรมไป เล่นไปแสดงให้พี่น้องในงานได้รับชมก็ขอเรียนเชิญ ทุกท่านนะครับ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จึงนั่งในสถานที่อันข้าง ต้นพอสมควร องค์สมเด็จพ
ถึงวันนี้เนี่ยน่าจะ10 ปีแล้วใช่ไหมคะสำหรับตุมต้นไต
ครับ ครับ
ค่ะทั้งหมดที่ทำมา
ภูมิใจที่ได้ทำและทำได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะ
อะไรที่เป็นความสุขเป็นกำลังใจอะค่ะ
คือผมเข้าใจอย่างนี้ อะไรที่ทำให้สังคมหรือโลกมันเกิดความโรมนีหรือว่าทำที่ใดที่หนึ่งให้เป็นโรมนียสถานขึ้นมาได้ให้สังคมมันอยู่ด้วยกันได้อย่างผาสุกแบบ แหมยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ด้วยกันอย่างนี้มันก็เป็นความสุขแหละนะครับอันนี้คือความสุขของผม
มันคือสิ่งสะท้อนว่า เมื่อเรามีอะไรดีๆร่วมกัน เรามีใจที่ผูกสัมพันธ์มีเจตนารมณ์ที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่กันน่ะ เราหลายๆคนก็มาเจอกันได้แล้วมาร่วมกันทำอะไรดีๆด้วยกัน